สวัสดีค่ะ พบกับ B-MED Channel นะคะ วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง 4 ปัจจัยเสี่ยงของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ เกิดจากการสึกกร่อนของกระดูกอ่อนในข้อต่างๆนะคะ ที่ทำให้ความยืดหยุ่นและการควบคุมปลายประสาทเสียไปนะคะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมด้วยนั่นก็คือ 1 อายุและเพศนะคะ ผู้หญิงมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ 2 ค่ะ การใช้ข้อผิดวิธีนะคะ การเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะคะ นั่งคุกเข่า นั่งพับเพียบ แล้วก็นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานค่ะ 3 นะคะ การได้รับบาดเจ็บนะคะ เคยประสบอุบัติเหตุ แล้วก็บริเวณข้อเข่ากระดูกหัก แล้วก็ข้อเคลื่อนหลุดนะคะ การบาดเจ็บมีผลต่อผิวกระดูกอ่อนซ้ำๆนะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ การอักเสบของข้อ ที่นานและรุนแรงนะคะ เช่นโรครูมาตอยด์ค่ะ แล้วก็โรคเกาต์นะคะ นี่ก็คือสาระดีๆจาก B-MED Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน